เครื่องเย็น 4 รุ่นของอภิคูนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ ขนาดพกพา เป็นคอมเพรสเซอร์ DC ใช้ได้ทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ มีหูหิ้วนะครับ ยกไปเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้อภิคู D30 ตู้เย็น 30 ลิตร แนวแบบสไลด์นะครับ มีที่กั้นซอกช่องให้นะครับ รางสไลด์แข็งแรงนะครับ ขนาดใหญ่เลย สวยหรูนะครับ CR65 ก็หมดไปแล้วล็อตหนึ่งอันนี้ของใหม่นะครับ มาก็ยังคงความหรูเหมือนเดิมนะครับ มีช่องฟรีให้นะครับ TWW 75 นะครับ 2 ฝานะครับล้อลาก ก็หมดไปแล้วล็อตหนึ่งอันนี้สั่งผลิตมาใหม่ล็อตนี้